สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักเทรดทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวนี้เป็นการจะนำเอาคลิปเก่าๆมาอธิบายการเข้าออเดอร์ให้นะ เพราะว่า เมื่อก่อนไม่ได้ทำคลิปอธิบายไว้นะฮะตอนนี้ก็เอามา rerun อธิบายให้ใหม่นะครับผม ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ โอเคครับผมไปชมไม้แรกกันเลยนะ เรามาอธิบายกันนะครับผมอันนี้เป็นการใช้แนว doji นำทางเหมือนเดิมนะครับผม รอสัญญาณ reject ครับผมเจ็คไหม จึ๊กโอเค อย่างเงี้ยเป็นสัญญาณ rejection ที่ชัดเจนมากๆ เห็นไหมฮะเห็นจังหวะเมื่อกี้ไหมที่มันลงมาแล้วถูกดีดขึ้นไปปลื้ดอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวมาสอนวิธีการดูเทรนด์ดูแท่งเทียนดูแนวกันนะครับผม สำหรับใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม หรืออยากมาเรียนด้วยกันก็ตอนนี้ผมมีทั้งคอร์สทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อทักไลน์มาได้ผมคอร์สราคาเสียเงิน 990 บาทครับผม สนใจยังไงก็ทักมาคุย ID Line กันได้ครับผมที่ sornza59 นะครับ เดี๋ยวไปอธิบายออเดอร์ไม้แรกกันนะ ครับผม <coughs> ไม้นี้ก็ อันดับแรกเลย ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ๆก่อนนะ มองภาพรวมใหญ่เนี่ย ตอนนี้เราจะเห็นเป็นกราฟ sideway นะครับผม เพราะว่าเริ่มทำ อย่างนี้แหละ มีจุดสูงสุดที่เท่าๆกัน แต่เรามองเทรนย่อยเข้าไปอีกครับผม มองเทรนย่อยใน sideway ภาพใหญ่ ก็คืออะไรฮะ swing high นี้เป็นไงฮะ ยกสูงขึ้น สูงขึ้นไหมพอมันยกตัวขึ้นไปอย่างเงี้ย ปั๊บ แล้ว swing low นี่ล่ะ ก็ยกสูงตามขึ้นเช่นกัน เห็นไหม เราก็ มองได้ว่ามันมีโอกาสเป็นเทรนขาขึ้นนะ เป็นรูปแบบขาขึ้นนะครับผม เห็นไหม มันก็มีโอกาสไปแบบนี้ เราก็วิเคราะห์ไว้ก่อนนะ มันมีโอกาสไปแบบนี้ได้นะ ผมก็มองแล้วเป็นเทรนขาขึ้น กดขึ้นเราย่อมได้เปรียบ แล้วเราก็มาหาตีแนวผม เห็นไหม doji เยอะแยะมากมายเต็มหมดเลย แต่ผมเลือก doji ตัวไหนฮะ ผมเลือกตัวสุดท้ายนี่ เพราะมันเป็นตัวสุดท้ายที่ก่อนส่งกราฟขึ้นไป ตู้ม ขึ้นไปแข็งมากเห็นไหมโซนนี้ โซนนี้เป็นเขียวใหญ่เบ้อเริ่มเลย นะฮะ แสดงว่าตรงนี้มีแรงมาก ยิ่งส่งกราฟไปไกลสูงเนี่ยยิ่งมีแรงมาก ในขณะเดียวกันกราฟกลับลงมา ปึ๊บ ทิ้งอะไรฮะ แท่งยืนยันให้เรายืนยันแนวให้เราแล้วนะผม แท่งนี้รอสัญญาณ reject ชัดๆแบบเมื่อกี้เลยนะ แปลว่ามีแรงซื้อเข้ามาแล้วใช่ไหมมันย่อลงมาแล้วโดนดีดแปลว่าขณะนี้แรงซื้อบอกว่าฉันได้ทำการเข้าครอบครองตรงนี้แล้วนะ เราก็กดเข้าไปได้เลยผมครบเงื่อนไขครบรูปแบบเราเรียบร้อยแล้วทั้งแนวทั้งเทรนนะผมทุกอย่างสอดคล้องต้องกันนะ เนี่ยก็แค่นี้เอง นะเดี๋ยวไปดูไม้ต่อไปกันนะครับผมไม้แรกก็ หวังว่าจะไม่งงกันนะฮะ อันนี้เล่นกับโซนปลายไส้มีสัญญาณ reject แล้วเห็นไหม ผมจะรอสัญญาณ reject ทุกไม้เลยนะสังเกตดู รอดูการดีดตัวนะการดีดตัว สัญญาณ rejection นี่เป็นไงโดนถีบลงมาแรงครับผมแปลว่าแรงขายเยอะนะขณะนี้แรงขายเยอะมากเลยนะ ดีดลงมา โอ้โหแบบนี้หวาดเสียวแบบนี้หวาดเสียวนี่เป็นการเล่นแบบอาศัยช่วงชิงจังหวะนะผมเป็นการ อาศัยดักตีหัวที่ปลายไส้นะเพราะเราคาดว่าปลายไส้ตรงนั้นมีแรงขายเดี๋ยวเราไปอธิบายกันว่า แรงขายมีอยู่กี่จุดนะฮะ อันดับแรก มองแนวซ้ายสุดที่ผมตีอ้างอิงก่อนเลยก็คืออันนี้เรายังอ้างอิงโลจิน้ำค้างเหมือนเดิมเห็นไหม วิธีสังเกตโซนแรงขายอ่ะ ก็คือกรอบแดงมันใหญ่ แดงเทลงมาตุ้มตุ้มแปลว่าตรงนี้มีแรงขายเยอะและในขณะนั้นมัน เป็นไงฮะกลับขึ้นมาอีกแล้วเป็นไง ชนแล้วเด้งลงไปแรงอีกปุ๊บอันนี้ชนเด้งลงมาแรงตุ้ม นี่ขึ้นไปชนเด้ง นี่กลับขึ้นมานะผมกลับขึ้นมาแบบแข็งแรงเลยอยู่ดีมีอะไรแรงขายมันมาเบรกไว้ตรงนี้แล้วก็ชนตุ้มเป็นโซนแดงใหญ่ไปเลยหลังจากนั้นกราฟขึ้นกลับขึ้นมาอีกครับ กลับขึ้นมาเป็นไงคราวนี้ทิ้งปลายไส้โดนทุบครั้งที่หนึ่ง โดนทุบครั้งที่สองแปลว่าแรงขายทุบแล้วนะ แต่ครั้งที่สามไม่ทุบอีกครั้งสุดท้ายเป็นไงปิดเป็นแท่งแดงเลย โซนแดงแข็งแรงเลยหลังจากนั้นนะผมกราฟขึ้นมาปึ๊บ โดนทุบอีกแล้วเห็นไหมเห็นจากการทิ้งไส้ไหมโดนทุบ นะแล้วปลายไส้มันเริ่มอะไรอะ ลดต่ำลงอันนี้เรามองไส้เจาะลึกไส้ลงไปย่อยนะต่ำลงไหม ต่ำลงไหม ต่ำลงก็แปลว่าอะไรฮะปึ๊บ นี่ เทนย่อยๆขนาดนี้เป็นเทนขาลงอ่ะเห็นไหมเรามองย่อยมันลึกลงไปอีกอ่ะมันก็ได้อ่ะผมเห็นไหม แล้วหลังจากนั้นผมก็รอสัญญาณ rejection ขึ้นมาครับผม รอมันย่อกลับขึ้นมาปุ๊บแล้วมี reject ถีบมันลงไปโดนตบอ่ะโดนทุบอ่ะก็คือแรงขายขนาดนี้แรงขายยึดครองตรงนี้หมดแล้วนะฮะเราเข้าที่จุดได้เปรียบก็ชนะปลายไส้แบบนี้ก็ถือว่าชนะครับผมเราตามวิเคราะห์เราไม่เป็นไรนะ ถือว่าชนะเหมือนกันนะครับผม อันนี้หวังว่าจะไม่งงกันนะงงไหนสอบถามคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ไปชมไม้ต่อไปกันเลย นี่ไม้นี้แนวชัดเจนนะผม แนวชัดๆเลยเดี๋ยวรอ reject ชัดๆนะ นี่คัดมาแต่เน้นๆให้ reject ชัดๆเลย รอครับผมเนี่ยถ้าไม่มี reject ผมก็ไม่กดเห็นไหมรอมันถีบขึ้นไปเมื่อไหร่ผมถึงจะกดโชว์ขึ้นโชว์ขึ้นนี่แหละเห็นไหมรอสัญญาณการโชว์ขึ้น นะครับผมใครถามว่าสัญญาณ reject คืออะไรนะครับผม reject ตรงไหนที่ดี reject ก็คือการ CHoCH ถีบแบบเมื่อกี้นะครับผมถ้ามองไม่ทันย้อนกลับไปดูได้นะ การ CHoCH ขึ้นไปแล้วก็ reject ที่ดีควรเกิดขึ้นที่แนวนะครับผมแนวรับแนวต้านเรานั่นเอง เนี่ยแบบนี้เราก็กดได้อย่างสบายใจแล้ว ชิวๆครับผม อันนี้เทรนน่าจะมองกันชัดเจนทุกท่านนะฮะเพราะว่า เทรนชัดมากเลยนะไม้นี้ชัดเจนมาก โอเค มาอธิบายไม้นี้กันฮะ เทรนขนาดนี้เป็นเทรนอะไรครับผมไม่ขึ้นไม่ลง ออกข้างนะ <laughs> ไม่ขึ้นไม่ลงก็ต้องออกข้างนะ sideway ครับผม sideway sideway มีโอกาสทำไงฮะ ปึ๊บมันจะวิ่งชนอยู่ในกรอบนี้เห็นไหมชนลงมาแล้วก็กลับเด้งขึ้นไป ชนลงแล้วก็เด้งเนี่ยมันมีโอกาสทำอย่างเงี้ยอะอนาคตอะ ให้เราคาดการณ์ไว้ก่อนเลยว่ามันมี กำลังสลับฟันปลาอยู่กับที่นะไม่ขึ้นไม่ลง เพราะฉะนั้นวิธีการดูแนวก็คือเห็นไหมโซนนี้เป็นไงฮะลงมาชนแล้วเด้งเป็นเขียวใหญ่ไหมตูมรอบแรกครับผมรอบแรกขึ้นไปแล้ว ลงมารอบสองชนแล้วเด้งขึ้นไปอีก คราวนี้มารอบที่สามเห็นไหม ทิ้งทวนแล้วผมรอบนี้เป็นไงเขียวใหญ่มากไหม โคตรใหญ่เลยนะใช่ไหมโซนเขียวแบบโคตรแข็งแรงเลยก่อนทิ้งทวนก่อนไปตูม แล้วก็จัดการแบบเทแบบมีแรงเข้าซื้ออย่างรุนแรงเลยโซนเนี้ย เพราะมันขึ้นไปเขียวแข็งแรงแบบเนี้ยโหคือแบบโคตรแข็งนะ หลังจากนั้นเราก็รอกราฟกลับลงมากราฟกลับลงมา เสร็จปุ๊บแท่งก่อนหน้าเป็นไงฮะยืนยันให้เราเรียบร้อยแล้วนะ แท่งนี้มี reject ชัดๆแบบเมื่อกี้เลยนะ rejection ชัดๆตรงนี้เราก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะผมก็ win ไปนะผมชนะ ได้นะวิธีการตีก็เก็บไส้เก็บเนื้อมาถึงตรงนี้เลยนะครับผมนี่เก็บเนื้อตีเก็บเนื้อนะ ก็ไม่มีอะไรครับผมไม้นี้ก็ basic ธรรมดาพื้นฐานการสวนเทรนนะครับผม basic rejection นะ เอาละ ชมไม้นี้กันบ้าง แล้วผมจะพยายามสอดแทรกการดูเทรนการดูแท่งเทียนไปทุกไม้เลยนะ สอนดูเทรนไปทุกไม้เลยนะจะได้พอมองออกเทรนหลักเทรนย่อยนะ ครับเห็น reject ไหมเมื่อกี้นี้มี reject วืดหนึ่งนะมีปลายไส้การทิ้งไส้ไว้แล้ว นี่เราก็กดได้เลยนะ เพราะมัน reject แล้วใคร ยังมองไม่เห็นย้อนไปดูได้นะ พอสังเกตจุดเมื่อกี้มี reject แล้ว อันนี้เป็นการเล่นแนวย่อยระหว่างเทรนนะครับผมเพราะว่า ผมสังเกตว่า high มันเริ่มลดแล้วนะแต่ low ยังเท่ากันอยู่ใช่ไหม ฐานล่างฐานบนนะผมสำหรับใครไม่รู้ว่า high low คืออะไรก็คือ high ก็คือจุดสูงสุดนะ low ก็คือจุดต่ำสุดฐานล่างฐานบนนั่นเอง เอาละโอเค ชนะน้อยแต่ชนะนะ ฮ่าฮ่า <coughs> เนี่ยครับผม ที่ผมมาเล่นแนวตรงนี้เพราะอะไรเนี่ยถ้าเราไปรอแนวบนสุดตรงนี้ เมื่อไหร่เราจะได้เล่นใช่ไหม เนี่ย รอแนวนี้ก็เป็นแนวใช่ไหม แนวนี้ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่ง เนี่ยแนวมันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ <coughs> แต่ถ้าเรา calibrate แนวไม่เป็นมันจะแบบรอนานมากเลยเห็นไหมเราไปรอแนวถ้าเราไปรอจุดเนี้ยจุดเนี้ยเมื่อไหร่เราจะได้เล่นเพราะเผื่อกราฟมันไปไม่ถึงมันกลับตัวก่อนเราก็ต้องดูแนวครับผมว่า มันมีแนวอะไรที่ช่วย support เราอยู่ข้างล่างเป็นแนวย่อยนะผมวันนี้ต้องใส่ประสบการณ์ในการอ่านผมก็นำมาแบ่งปันนะฮะว่าเป็นแนวที่ใช้ได้จริงนะ อันนี้ก็เป็น doji นำทางเห็นไหม ปึ๊บมีการส่งกราฟลงเทอย่างรุนแรงปั๊บปุ้ม หลังจากนั้นกราฟข้ามไปก่อนทีนึง กลับมามีการยึกยักเป็น PA แดงกลืนกินแข็งแรงมากเห็นไหม เนี่ยอันนี้ก็เป็น demand zone นะผม demand zone ก็ถ้าใครเรียนรู้ demand zone มามันก็จะเป็นอะไรฮะ drop base แล้วก็ drop ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเป็น demand zone drop base drop ใน forex นะปึ๊บแล้วกลับขึ้นมา ปึ๊บแล้วก็มีโอกาสลงไปอย่างนี้ได้เห็นไหมมันจะก่อเป็น demand zone ขึ้นมา <coughs> ที่เราตีพลาดแนวนี้ก็คือมี price action แดงกลืนกินเนี่ยแท่งแดงใหญ่ๆนะผมพยายามหาโซนแดงใหญ่ๆแดงเยอะๆอย่างเงี้ยคือจุดที่มีแรงขายมากเห็นไหมพอกราฟมันขึ้นมา ที่เราชนะเสียวๆเพราะว่าแท่งนี้มันขึ้นมาแข็งแรงจัดฮะเราไปส่วนแท่งแข็งแรงเนาะจริงๆควรรอแท่งต่อไปจะดีกว่าเนี่ยรออ่อนแรงก่อนสักหนึ่งแท่งนะฮะ ก็จะดีนะครับผมเนี่ย high มันมีการอะไรฮะปรับตัวลดลงด้วยเป็นไง เนี่ยดู high ฮะปึ๊บชี้ลงแบบนี้เป็นไงฮะ ผมบอกว่าเริ่มปรับตัวเป็นเทรนขาลงแล้วนะผมก็โฟกัสการกดลงมากกว่าครับผม นะไม้นี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเคฮะไม้นี้ อ่ะมี reject แล้วกดเข้าไปอันนี้เป็น doji นำทางนะ แนวค่อนข้างจะซ้อนกันนิดนึงนะแต่ผมเลือกเน้นที่เนื้อ doji อ่ะ ผมเลือกไว้ใจที่ doji มากกว่านะ เส้นล่างที่ตีไว้ก็คือแนวซ้อนนะมันมี <coughs> เนื้อเทียนซ้อนกันอยู่ เป็นแนวซ้อนได้ อ๋อแต่ลงมางี้ก็สบายใจแล้วผม ขยับไป นี่ครับผมตีเก็บเนื้อเก็บไส้นะ วินแบบงามๆ โอเคครับ win ไปนะ มานี้เลยอันดับแรกดูเทรนนะเทรนเป็นไงครับผมดู high แรก high สูงสุดครับผมลดไหม ลดต่ำลงค่อยๆ slope ลงปะ เนี่ยมัน slope ลง slope ลงเรื่อยๆเห็นไหม ก็ตอนนี้เราก็โฟกัสการกดลงได้แล้วเห็นไหมเพราะว่าเทรนเป็นเทรนขาลงนะผมถึง low มันจะไม่ลดก็ตามเนี่ยมันเป็น pattern แบบเนี้ย pattern สามเหลี่ยมนะ เราก็กด แนวที่ดูก็คือดูแค่ตรงนี้เองครับผมเนี่ย doji ตัวนี้มันส่งกราฟลงมาแข็งแรงผมเห็นแค่ชุดแท่งเทียนชุดนี้เลย นะฮะ เนี่ยเราเลือกโฟกัสเราตีที่เนื้อ doji ตรงนี้นะเนื้อ doji ตัวเนี้ยเห็นไหมที่เป็นไม้กางเขนอยู่เนี่ย หลังจากนั้นมันส่งกราฟลงเนี่ยก่อนลงมันทิ้งไส้ปลายไส้ไว้ด้วยผมบอกว่าตรงนี้มีแรงขายนะ มีแรงขายก่อนไปนะเนี่ยแนวมันซับซ้อนอาจจะดูยากนะตรงนี้ก็เป็นแนวใช่ไหมตรงนี้ก็เป็นแนว ตรงนี้ก็เป็นแนวนี่ก็เป็นแนวอีก เห็นไหมมันซ้อนกันมากเลย เนี่ยมันขึ้นมาชนแล้วมันเด้งตูม แล้วกลับขึ้นมา ปึ๊บ ประมาณนี้ครับผมรูปแบบนะฮะ โดจินำทางง่ายๆครับผมไม่มีอะไรลองไปฝึกเอาไปฝึกเล่นกันนะ เอาไปฝึก ดูฝึกอธิบายกันนะครับผม วันนี้ก็จบ แต่เพียงเท่านี้ผมวันนี้ก็เป็นคลิปเก่าๆนะวินไปครับผม win rate ค่อนข้างดีครับผมท่านี้ นะ จากประสบการณ์ผมนะผม doji นำทางใช้ได้แน่นอนนะครับผมเอานี้ก็นำมาแบ่งปันกันนะผมใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา นำเสนอโดจินำทางและแนวรับแนวต้านต่างๆอีกนะ ขอบคุณครับวันนี้ลากันไปก่อนฮะสวัสดีครับ